โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม LEME oD นะครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับ ผมก็มีเพจมาแนะนำนะครับ เป็นเพจ ldo shop นะครับ เพจนี้มี ไอ ดี เกมเจ็ดบาปมาขายนะครับ หรือเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการขาย ไอ ดี เจ็ดบาปนะครับ ก็ลองเข้ามาทักสอบถามเพจนี้ได้เลยนะครับ เพจ ldo shop เลยนะครับ เพจนี้ก็มี ไอ ดี มาขายเรื่อยๆเลยนะครับ นี่อย่างเช่น ไอ ดี นี้นะครับ เจ็ดร้อยบาทนะ เดี๋ยวพาไปดูตัวกันเลยนะครับ นี่ดูดิ โอ้โห โคลาโบอย่างเยอะนะครับ นี่ อย่างแบบริมูรุอันติตันอย่างนี้นะครับปลดอาวุธนะครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากเลือกหาเลือกชมก็เข้ามาดูได้ที่เพจ ldo shop เลยนะครับ ลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาสุ่มตู้ใหม่กันนะครับ เป็นตู้ โกเทอร์ Festival ตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวเฟสตัวใหม่เลยนะครับ เป็นตัวที่ต่อจากตู้อาเธอร์นะครับ อาเธอร์แห่งโกลาหลนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรหัสหนึ่งของผมนะครับ เป็นรหัสที่ผมก็ซื้อมาไว้นานแล้วแหละนะครับ แต่เพิ่งเอามาเล่นนะ แล้วก็ผมก็ได้ดองมา เก้าร้อย เพชรนะครับ มันมีแจกเพชรด้วยนะครับ ในในในตรงกล่องจดหมายนะครับ มีแจกร้อยเพชรนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน ผมรับไปแล้วนะ แล้วก็มีล็อกอินทุกวันได้อาวุธของบอสงูหนึ่งชิ้นนะครับ แต่ว่าต้องล็อกอินให้ครบนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะมีแจกร้อยเพชรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะขอผิด นี่ตรงนี้อีกสี่สิบเพชรนะครับ แล้วก็ของพวกของดองพวกนี้นะครับ พวกของอัพอุปกรณ์ พวกของอัพตัวนะครับ อืม ก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นรหัสใหม่ของผมก็ควรสุ่มพวกตู้เฟสมากนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีพวกตัวไปเล่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ ตัวใหม่นะครับโกเทอร์นะ ตัวนี้นะครับ ดีอยู่นะ ผมไปดู skill มาคร่าวๆแล้วก็ดีนะครับ แล้วก็มีราชินีฮิลนะครับ แล้วก็มีมาเอล ดีแอนนะครับ แล้วก็เฟสเก่าๆนะ นี่ใครที่กำลังตามหานะครับ ปิดแดงนะครับ เอาไปทำ แอล อาร์ นะ ผมบอกเลยว่าตัวนี้โคตรดีนะครับ เอาไปทำเอ็ดเบส แอล อาร์ เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วมั้งนะครับสำหรับตอนนี้นะ ที่ว่าควรทำ แอล อาร์ เป็นตัวที่แรกนะครับ ตัวก่อนเพื่อนเลยนะครับ ตัวนี้ควรทำก่อนเพื่อนเลยนะ ถ้ามีเหรียญ แอล อาร์ นะครับ เพราะว่าเอาไปลงพวก พี วี อี นี่โคตรดีนะครับ ลงบอสงู ลงบอสนก บอสหมา บอสกวางอะไรได้หมดเลยนะครับ ถือว่าเอาไปซับทีมดีมากนะครับ ถ้าเราปั้นเป็น แอล อาร์ แล้วนะ โอเคไหมอันนี้ผมสุ่มตัวฟรีไปแล้ว เก้าสิบ นะครับ เพราะว่าล็อกอินสองวันได้ เก้าสิบ ตัวนะไปลุยนะครับ ถ้าเปิดได้ออก ตอนไหนคือผมหยุดแค่นั้นนะครับ เพราะว่าจะสุ จะสูงไม่ใช่ดิ จะเอ่อจะเก็บไว้ ดองไว้เผื่อโคลโบมานะครับ skip เลยนะอย่างนี้นะครับ ดอกแรกก็เกลือนะครับไปลุยต่อ ใครที่เป็นมือใหม่หรือเพิ่งเริ่มเริ่มเล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำนะครับว่า เราควรเน้นตู้พวกเฟสก่อนนะครับ โอ้รอบนี้ออกเอเดดาตัวหนึ่งนะครับ ได้ เป็นซาเรลเขียวนะครับ ลุยต่อนะครับ มือใหม่เนี่ยควรสุ่มพวกตู้เฟสมากนะครับ จะทำให้รหัสเราเล่นง่ายขึ้นนะ เฮ้ยกระพริบตาอย่างนี้ อุ้ยมานะเนี่ย การันตีเรดอาร์แน่นอนนะครับ อย่างนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหน้าประตูหรือเปล่านะครับ เฮ้ยออกหรือเปล่าวะเนี่ย รหัสหลักผมก็สุ่มไปแล้วนะครับ ก็สุ่มแค่สิบตัวแรกนะครับ ก็ได้แล้วนะ ก็ถือว่า น่าจะดวงดีที่สุดแล้วมั้งนะครับสำหรับเล่นมาตั้งแต่เล่นมาเลยนะ สำหรับรหัสหลักตัวนั้นนะครับอุ้ย โอ้นึกว่าเพถ้าเราได้แอนิเมชันตัวใหม่นะครับ เราจะการันตีแน่นอนได้โกเทอร์ตัวใหม่แน่นอนนะครับ มีได้สามตัวเลยนะเนี่ย ตัวที่สามแล้วก็ตัวประมาณตัวที่แปดตัวเก้าหรือเปล่านะครับ ตัวต่อไปตัวอะไร ปึ๊บได้สามตัวเลยนะรอบนี้
わらわに逆らうつもりです
โอเคได้ เฟย่า
でしょう。
ร่างซัมเมอร์นะครับ โอเค อันนี้ผมก็จะรอแจกของบอสงูแล้วก็จะเอาไป craft นะครับ craft ของเฟย่าแล้วเราก็จะไปลงบอสงูนะครับสำหรับรหัสนี้นะ ถ้ารหัสหลักผมก็ ผ่านแล้วนะ อุ้ยมาเอวมานะครับ มันก็ถือว่าดีนะครับ พอดีเป็นรหัสใหม่ก็ ulti ยังไม่เยอะนะครับ พวกนี้ก็เป็นตัวใหม่ด้วยนะ ตัวอะไร ตัวต่อไปฮึบ เอลลันเต้นะครับ
みんなありがとう。
ผมว่าแล้วไม่ได้จริงๆด้วย ถือว่าได้ตัวใหม่ทั้งสามตัวเลยนะครับเอเดรารอบนี้นะ ถือว่าคุ้มมากนะครับสำหรับสามสิบเพชรนี้ของเรานะครับ โอเค ลุยกันต่อนะครับ ค้างนานอย่างนี้ ไม่ใช่คลิปดีกว่านะครับอย่างนี้ นั่นไงว่าแหละ เดี๋ยวเราไปดู rate เอ เอ อาร์ ออกหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่มั่นใจนะว่า rate เอ เอ อาร์ ออก ยู อาร์ หรือเปล่า น่าจะออกนะ ผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับ ถือกิ่งไม้อย่างนี้เนี่ย ผมจะ skip เลยนะครับ ตั้งแต่สุ่มมาผมถือกิ่งไม้เนี่ย ผมไม่ไม่ได้ตัวหน้าตู้เลยนะครับ ผมก็เลยจะ skip นะครับ รอบนี้อยากได้เบ็ดเออาร์ได้ไหม เบ็ดแดงอ่ะ ขอสักตัวนะครับ ถ้าได้มาเดี๋ยวจะเอาไปปั้น แอล อาร์ นะสำหรับรหัสนี้นะครับ โอ้โห ถึงกิ่งไม้ยับเลย มาเอลนะรอบนี้ โอ้โห ถือว่าดีนะ ถึงกิ่งไม้รอบนี้ได้มาเอล ปึ๊บ ได้ดีเอ็นนะครับ ก็ได้ไม่ได้ถือว่าแย่นะ เดี๋ยวกลับไปดูก่อน ลืมดูนะครับ ว่ามีโอกาสได้หรือเปล่านะครับ ตรงการันตี เอส เอส อาร์ นะครับ อ๋อมีอยู่นะครับ อืม ถือว่ามีอยู่ เพราะว่าตู้ก่อนๆนะครับ ตู้ อาร์เธอร์ ตู้ดัตนะครับ ไม่ได้การันตีตรงระหว่างทางเนี่ย ตรง เอส เอส อาร์ เนี่ย ไม่ได้นะครับ ยู อาร์ ไม่ให้นะ ถือว่าตู้นี้ก็ถือว่าทำมาดีนะครับ มีโอกาสได้นะ ในตรงการันตี เอส เอส อาร์ นะครับ ไปไปต่อ รอบนี้แหละ ต้องมาแหละ รอบนี้ โอ้ใส่คิวเลยนะอย่างนี้ ทองสองตัว เกลือมากนะครับ รอบนี้ เปิดมาเนี่ย รู้สึกว่ามาเอลเนี่ย จะมาเยอะกว่าเพื่อนนะครับ ตอนนี้นะ วิสคริปต์อย่างนี้ โอ้โห ไม่มีอะไร นั่นไง ลุยต่อนะครับ โอ้ ถือกิ่งไม้อีกแล้ว คลิปยับยับลุยต่อนะฮะ เพิ่งถึงครึ่งทางเองนะครับ ใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่า ตอนเปิดมาหน้าตู้เนี่ย ผมจะดูสคริปต์ก่อนนะ ว่าเป็นสคริปต์แดงหรือเปล่านะครับ แล้วผมค่อยไปลุ้นตัวถือดาบนะ เกิดกระพริบตาอย่างนี้ มีโอกาสได้ได้ตานะเนี่ย โอ้โห ไม่ได้นะครับ ให้เราสังเกตนะครับว่าถ้ามีสคริปต์แดงแล้วก็กระพริบตาเนี่ย มีโอกาสเราได้ เอส เอส อาร์ นะครับ ตัวหนึ่งนะ โอ้โห เกลือยับยับเลยนะ เกลือยาวๆเลย อีกสามทีการันตีหกร้อยนะครับ โอ้โห ท้องฟ้าโล่งมาก พี่ ได้ปลาเขียวนะครับ ก็ดีนะครับ เอาไปทำเป็นปลา แอล อาร์ ก็ได้นะครับ คลิปเลย มารอบนี้เราก็ถึงการันตีหกร้อยแล้วนะครับ ปึ๊บ สคริปต์แดงแล้ว รอบนี้ อุ้ย มีท้องฟ้าด้วย แปลงร่างด้วย มีโอกาสนะครับ อย่างนี้ มีโอกาสนะเนี่ย อาจจะได้เห็นแอนิเมชันใหม่นะครับ รอบนี้ มีโอกาสนะ พอได้ลุ้นนะครับ ถ้าเป็นท้องฟ้าอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ เอ เอส อาร์ สองตัวขึ้นนะครับ อุ้ย โอ้โห นึกว่าแพ้นะครับ ชนะอีกแล้วรอบนี้ เอ เอส อาร์ สองตัวขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าได้ตัวอะไรนะ ตัวที่ห้ากับตัวที่หกหรือเปล่า ตัวต่อไปหรือเปล่า ฮึบ นี่แหละ มาไหม มาเอลอีกแล้ว โอ้โห ผมว่าถ้าเปิดหมดตู้เนี่ย น่าจะอันติตันนะครับ ได้มาประมาณสามตัวแล้ว
はあ、羽が生えてる。
โอ้โห
まるで夢みたいだ。
โอ้โห
みんな喜んでくれてよかったよ。
คิงขีดจิ๋วมานะครับ แต่ก็ถือว่าดีแหละนะครับ เพราะว่ารหัสนี้ก็ยังไม่มีนะ มาการันตีแล้ว ได้ตัวอะไร อย่าบอกนะว่ามาอยู่ ได้คิง ได้คิง โอเคครับ ได้ก็เอาไปอัพอันติแล้วกันนะ ก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะครับ คลิปไปอย่างนี้ เมื่อกี้ผมนึกว่าจะได้ตัวโกเทอร์แล้วนะ แต่ก็ยังไม่ได้นะครับ แต่ว่ามาเอลเนี่ยออกบ่อยจริงๆนะ ยังเงียบอยู่นะ ยังเงียบอยู่ คลิปนี้เราจะได้เห็นแอนิเมชันใหม่หรือเปล่านะครับ โอ้โห เงียบอีกแล้วรอบนี้ วิได้เบส แอล อาร์ แล้วว่ะ ได้เบสแดงแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาไปอัพเป็นตีแล้วก็เอาไป ปั้นนะครับ เป็น แอล อาร์ นะ ช่วงหลังมาก็ แอล อาร์ เนี่ยแจกของอยู่นะครับ แจกของเยอะอยู่ เหรียญ เหรียญ อ่า ถ้าเป็น แอล อาร์ อ่า นะครับ ก็แจกเยอะอยู่นะ อุ้ย สกิปตายอย่างนี้ แล้วก็สกิปแดงอย่างนี้ มีโอกาสได้ เอเดอาร์ นะเนี่ย นั่นไง มาแล้วนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีนะครับ โอเคมา เอเรนนะ ลุยต่อนะครับ โอ้โห เพชรเราก็ใกล้จะหมดละ แล้วก็ใกล้จะถึงการันตีแล้วด้วยนะครับ สกิปแดง ท้องฟ้าอย่างนี้ โอ้โห ได้ลุ้นอีกแล้วรอบนี้ ยังไง สวยไป นั่นแหละ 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 ดีดี ยังไง ขอแพ้สักรอบดิ ขอแพ้บอสสักรอบ ขอแพ้บอสสักรอบดิ ไป แพ้ แพ้ โอ้โห ชนะอีกแล้ว แต่ก่อนอยาก อยากชนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่อยากชนะแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราแพ้เนี่ย เราจะได้ร่างใหม่นะครับ เพราะว่าป๋าไม่ได้มาช่วยเรานะครับ เราก็จะได้เป็นร่างใหม่ของดัตนะ ที่เป็นแอนิเมชันนะครับ โอ้โห มีตัวซ่อนอยู่หรือเปล่านั่นไง
見切ったつもりかな。
โอเคก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีต้องตัวหน้าตู้นะครับ โอ้โห กิฟยับๆเลย จะได้ลุ้นอีกหรือเปล่า โอ้ถือกิ่งไม้ สกิปเลย อ่า ต่อ ปึ๊บ รอบนี้ยังไง สกิปแดงด้วย กระพริบตาด้วย น่าจะได้ตัวหนึ่งนะเนี่ย โอ้โห ไม่ได้สักตัวนะครับ ไม่ได้ เอส อาร์ สักตัวเลยนะ อีกสองทีการันตีนะครับ ถึงจะออกตอนนี้ผมก็จะสุ่มจนการันตีเลยนะครับ เพราะว่าแค่หกเพชรเราก็ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ เฮ้ย มีป๋าด้วยรอบนี้ ป๋ามาช่วยนะครับ รอบนี้ รอบนี้เราแพ้แน่นอนนะครับ ยังไงเราก็แพ้บอสนะ แต่ว่าป๋าช่วยนะครับ ป๋ามาช่วยนะ เคาน์เตอร์ไป วิ่งมา นั่นไง ป๋ามาช่วยเรานะครับ รอบนี้
まともには死ねませんよ。
กูรู้สึก ขึ้นไป สองตัวขึ้นในอย่างนี้ผมว่า โอ้โห อยู่ตั้งไกลตัวเจ็ดหรือเปล่า ตอนนี้ไม่ใช่นะครับ โอเค ตัวต่อไปละ ฮึบ ตัวอะไร โอ้โห
魔力がみなぎっていく。
มาเอล มาเอลแล้วก็รูทเชลนะครับ
私の動きを見切ったつもりかな。
สกิปเลย ฮึบ นั่นไง สองตัว อีกแล้วนะครับ ตอนก่อนก็มากับมาเอลนะครับ คิงปีคิวตัวนี้ ตอนนี้ก็มากับรูทเชลนะครับ <laughs> โอเค มาลุยต่อ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นคนเดียวกันนะรูทเชลกับมายูเนี่ยนะครับ โอเค การันตี เดี๋ยวนะครับ การันตีแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอันติมาเอลกันดีกว่านะครับ ว่าอันติมาเอลกับ รูทเชลเราได้เท่าไหร่นะครับ หรือมาร์กาเร็ตของเรานั่นเองนะ โอเค รอบก่อนรหัสนี้ผมสุ่มได้โคตรดีนะ ผมสุ่มประมาณ เก้าสิบเพชรหรือเปล่าได้ อาร์เธอร์นะครับ ตัวใหม่นะ อาร์เธอร์ยูอาร์นะครับ อันนี้ก็ได้มาอย่างลันตินะครับ แล้วก็ไหนเราไปดูที่อันติเราได้เท่าไหร่นะ ได้มาเป็นอันติ สามนะครับ แล้วก็มาร์กาเร็ตเราได้เป็นเท่าไหร่ มาร์กาเร็ต มาร์กาเร็ต มาร์กาเร็ตอยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่ข้างบน เอ้า อยู่ไหนอะ โอ้นี่ อันติตันนะครับ โอเค แล้วก็เหลือไปอันหนึ่งนะ ก็ถือว่า ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ ก็ถือว่าดีอยู่ แต่อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ เพราะว่าเราการันตีนะ อืม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะ แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนที่เพจ ldo shop กันด้วยนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปละ